สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ กับดาวโจนส์เช้าวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ แปดกับหก สามกับห้า นะคะ ก็ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด อันนี้เบิ้ลนะคะ หกหก นะ สามตัวก็ แปดหกศูนย์ สามแปดห้า แปดห้าหก หนึ่งสามห้า สองแปดศูนย์ สามหกหก นะ จับคู่ก็ แปดสามสามแปด แปดหกหกแปด แปดห้าห้าแปด สามห้าห้าสาม นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ เช้า สิบห้า นะคะ เก้ากับเจ็ด แปดกับหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด อันนี้มีเบิ้ลนะคะ ศูนย์ศูนย์ ต่อให้เนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหก แปดแปดเจ็ด เจ็ดหกแปด เก้าเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด อันนี้เบิ้ลทุกตัวนะคะ เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด แปดแปดหกหก นะ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง อย่าลืมจับคู่กันซื้อเด้อ แปดกับหกมาเหมือนกันต่างกันก็สามห้าเก้ากับเจ็ดนะคะ ก็จับคู่ใส่กันเลย สามห้าเก้า สามห้าเจ็ด เนาะ แปดหกศูนย์ แปดหกสอง แปดหกสี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี เราใส่หนึ่งแปดสามไว้ให้เด้อนี่หนึ่งข้างหน้านี่นะ สามหกหก เบิ้ลทุกตัวเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ เฮงๆปังๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ